มีอ่ะเราให้หมด
อย่างน้องไปไม่รู้จักน้ำหมูน้ำหมูก็ส่ง
ใช่ ส่งเพราะว่าการที่คนที่ไปอ่ะส่วนมากจะไม่มีอะไรไปเลยมันลำบากมากจะกินอะไรก็ไม่มีอะไรจะกินใช่ไหมพอปุ๊บเราขึ้นมาวันนี้ขึ้นมากี่คนวันนี้ขึ้นมาสี่คนอยู่ห้องไหนมึงเอากาแฟไปให้มันเพราะเรารู้ว่าที่ขึ้นมานี่นักธุรกิจทั้งนั้นต้องทานกาแฟทุกเช้าเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวปวดหัว
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวปวดหัวเดี๋ยวคิดอะไรไม่ออกอื่
ใช
มก็คือว่าน้าหมูจะบอกว่าสมมุติว่าซอยมีสิบซอยถูกไหมมีก็คือสิบคนก็คือว่าคนหนึ่งจะได้แล้วนี่มีข้าวแกง
ใช่ ใช่ แกงขนม
ขนม
กาแฟเนี่ยกาแฟเนี่ยต้องไปทุกเช้า
กาแฟ บุหรี่
ใช่
แล้วก็อย่างอื่น
อย่างอื่นก็แล้วแต่เขาจะสั่งมา
โอ้โหนี่นะสุดยอดจริงๆนะครับแล้วเห็นเคยมีเออเห็นบางวางเคยพูดผมว่าแล้วหมูเนี่ยคือถ้าของเยี่ยมมาของอะไรมาก็แล้วแต่ก็คือว่าต้องจัดให้บนข้างบนก่อน
ใช่ ใช่
ข้างล่างเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ข้างล่างมันหากินได้ข้างบนมันหากินไม่ได้ข้างบนมันลำบากกว่าข้างล่าง
ก็ว่าน้าหมูเนี่ยเข้าใจถึงความรู้สึกเพราะว่าน้าหมูก็เคยอยู่ข้างบนถูกไหม่ฮะแล้วตอนที่น้าหมูอยู่ใครส่งน้าหมูอะ
ใช ไอโยธาข้างล่างโอ้โหน้าขึ้นไปอยู่นี่มันรู้ว่าชื่อน้าไปปุ๊บนี่มันไม่มีขาดเลยกับข้าวนี่เต็มห้องกินยันมดอะขึ้นไปแรกๆน้าก็คุยกับมดนะมันเดินชนกันแล้วมันก็หนีมันเดินชนกันแล้วมันก็หนีนอนดูมดอะ
เออคือมันว่างถึงขนาดว่าเออแล้วแล้ว
อ่าเราไม่รู้